โมเดลการเรียนรู้นะครับของโรงเรียนดรุณาราชบุรีนะครับตอนนี้นะครับขยายผลไปไกลอย่างมากเลย เนื่องจากใช้รูปแบบการเรียนรู้ของ Active Learning GPAS 5 Step ที่กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยยังต้องขานรับและไปลงพื้นที่ตรวจสอบด้วยตัวเองเลยครับ เราไปดูกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
ความสำเร็จของดรุณาราชบุรีแสดงให้เห็นว่าการศึกษาไทยสามารถตื่นขึ้นมาได้ หากมีโมเดลที่พิสูจน์แล้วว่าทำได้จริง GPAS 5 Steps ไม่ใช่เพียงหลักสูตร แต่เป็นเครื่องมือที่ทำให้เด็ก ครูและโรงเรียน ตื่นจากการสอนแบบเก่าสู่การเรียนรู้ที่ทันโลก หากรัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการ กล้าจะนำโมเดลนี้ไปขยายผล จะไม่ใช่ยักษ์ที่หลับไหลอีกต่อไป
หลักการ GPAS 5 Step ทำให้ผมพัฒนาเรื่องความคิดมากยิ่งขึ้นครับ จาก เด็กที่ยังไม่มีความรู้ครับ ก็คือเราได้ลองลงมือทำด้วยตนเองนะครับจากการศึกษาโดยมีคุณครูมาช่วยแนะแนวทาง
สมัยก่อนเนี่ยเราจะสอนแบบ passive นะคะอยู่ในห้องเรียนอย่างเดียว แต่นะคะเมื่อ Active Learning เข้ามาด้วยกระบวนการ GPAS 5 Step ทำให้เราเปลี่ยนตัวเองเป็นผู้ช่วยเหลือ เป็นผู้ที่มีความเข้าใจผู้เรียนมากขึ้น กระบวนการของ GPAS 5 Step คือ process ที่พัฒนาทั้งตัวครูผู้สอน แล้วก็นักเรียนของเราไปในตัวค่ะ
สิ่งที่จับต้องได้ชัดเจนคือผลงานของเด็ก หลายโครงการเกิดขึ้นจาก GPAS 5 Steps ผลงานเหล่านี้ไม่เพียงกวาดรางวัลในประเทศ แต่บางชิ้นยังไปถึงเวทีนานาชาติ เช่นการแข่งพลังงานลมที่ไต้หวัน และการแข่งขันด้านวิทยาศาสตร์ระดับชาติ GPAS 5 Steps สอนให้เราลงมือทำจริง เป็นการเรียนรู้ไม่ใช่เพียงทฤษฎี แต่เป็นนวัตกรรมที่ใช้ได้จริง และพาการศึกษาไปสู่เวทีโลกอีกด้วย
จากเมื่อก่อนที่พวกรุ่นพวกผมเรียนนะมันก็อยู่แค่ในห้องเรียนนะครับ ไม่ค่อยได้เป็นการคิดกระบวนการเป็น step นะครับ แต่หลังจากระบบนี้เข้ามา ช่วยให้เด็กทุกคนเนี่ย เป็นกระบวนการคิดเป็นระดับขั้นตอนนะครับมากขึ้น นะครับ ขอขอบพระคุณมากครับที่ว่าช่วยการเปลี่ยนแปลงการศึกษาของไทยให้ดีขึ้น แล้วก็มีศักยภาพประสิทธิภาพ เพื่อจะทัดเทียมกับนานาชาติต่อไป
เบื้องต้นจริงๆ ก็ได้รับการสนับสนุนจากทางด้านดร.ศักดิ์สินสถาบันพัฒนาวิชาการพว ที่ได้ ให้การสนับสนุนส่งบุคลากรวิทยากรที่มีคุณภาพ นะครับมาสนับสนุนให้โรงเรียนได้ มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยเฉพาะอย่างยิ่งผ่านกระบวนการ GPAS 5 Step เนี่ย ทำให้โรงเรียนทั้งโรงเรียนเปลี่ยนทั้งหมดนะครับครูทั้งหมดเปลี่ยนกระบวนการเรียนการสอนเด็กได้ลงมือปฏิบัติจริงๆตามหลักการของ Active Learning แล้วก็ส่งผลให้เด็กนั้นมีความสุขกับการเรียนนะครับ GPAS 5 Step มันมีรายละเอียดของมันลึกไปเรื่อยๆดังนั้นครูของเราก็พยายามจะไปขั้นตอนต่อไปเรื่อยๆโดยการไม่หยุดพัฒนาเพราะฉะนั้นดรุณาจะไม่หยุดพัฒนาบนพื้นฐานของคุณธรรมนำวิชาพัฒนาสุขเด็กที่เรียนที่นี่ต้องมีความสุขมีคุณธรรมที่ดีจะได้ความรู้ที่ดีด้วยในเวลาเดียวกันนะครับ
โรงเรียนดรุณาราชบุรี โรงเรียนเอกชนขนาดกลางที่กลายเป็นต้นแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก หรือ Active Learning ด้วยกระบวนการ GPAS 5 Step ที่ไม่เพียงสร้างผลงานในห้องเรียน แต่ยังสะท้อนการเปลี่ยนแปลงทั้งระบบ ครอบคลุมครู นักเรียน ผู้ปกครอง และเชื่อมโยงไปถึงนโยบายระดับประเทศ
ทราบว่าโรงเรียนในสังกัดสพฐเนี่ยจำนวนหนึ่ง ก็ได้นำแนวคิด Active Learning ไปใช้ อย่างเป็นระบบแล้วนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะมีความสำเร็จ ต้องขอชื่นชมครูบาอาจารย์ ท่านผู้บริหารโรงเรียนท่านผอเขตด้วยผู้เกี่ยวข้องที่นำเรื่องนี้ไปสู่การปฏิบัติ ผมคิดว่านอกจากสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือเอกชนอื่นๆ ที่อาจจะไม่ได้เอ่ยนามแต่ผมเคารพทุกท่านขอบคุณทุกท่านที่มาช่วยพัฒนาการศึกษาไทย เพื่อให้เราเนี่ยมีเด็กที่ดีที่เก่งที่สุขต่อไปนะครับไม่ใช่เฉพาะโรงเรียนเอกชน โรงเรียนของรัฐบาลก็พร้อมจะพัฒนานะครับ ซึ่งหลายท่านหลายโรงเรียนทำได้ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว จะขยายผลให้ครอบคลุมให้มากยิ่งขึ้นต่อไปครับ อันนี้นี่ก็เป็นความตั้งใจครับ
ไอ้กระบวนการ คิดขั้นสูงเชิงระบบ GPAS 5 Step เนี่ยมันจึงเหมาะกับโรงเรียนดรุณาราชบุรี ที่เราต้องการพัฒนาเด็กทุกคนนะครับ ให้เป็นนวัตกรให้ได้ ถึงไม่ใช่ว่าวันนี้แต่วันข้างหน้าเขาต้องทำให้ได้ มันเป็นการหลอมนะฮะหลอมความคิดคน แล้วมาหลอมเอาความคิดมาเชื่อมโยงกับตัวคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมก่อน นะก่อนที่จะนำไปสู่การปฏิบัติ อย่างมีแบบแผนที่ดี ต้องไปเป็นเกลียวเชือกไปพร้อมกัน คิดเป็นระบบเลยทีเดียว นะฮะ
เบื้องหลังความสำเร็จนี้คือการทำงานร่วมกันของโรงเรียน กับสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ โดยมีดร.ศักดิ์สิน โรจน์สรานรมเป็นผู้ผลักดัน มุมมองเด็กทุกคนเป็นนวัตกรในอนาคต GPAS 5 Step ไม่เพียงเพิ่มทักษะ แต่ยังบ่มเพาะคุณธรรม การคิดเชิงระบบ และการทำงานเป็นทีม นี่คือการยืนยันว่าโมเดลการเรียนรู้ของดรุณาราชบุรี สามารถต่อยอดและขยายผลไปสู่โรงเรียนทั่วประเทศได้จริงอีกด้วย